สวัสดีครับ สังคมยอดนิยมครับ ครับตรงนี้บริเวณโบสถ์ ที่บ้าน มะเกลือ จังหวัดพระตะบอง ประเทศกัมพูชาครับ วิธีเขาทำบุญ สังคมยอดนิยมมาเป็นครั้งแรกครับ วันนี้พาทีมงานกันตรึมร๊อคเอ๊าะเย๊าะ มาเล่นที่ จังหวัดพระตะบอง ประเทศกัมพูชาครับผม ที่บ้านมะเกลือ จังหวัดพระตะบอง ครับนี่คือทีมงานของเรา สวัสดีครับ เนี่ยท่านโฆษกของเรา แนะนำหน่อยครับ
ตอนนี้เป็นโบสถ์สร้างวิหาร เขาเรียกว่าสร้างพุทธวัตรพระเวสสันดรพระเจ้าสิบชาติดูรวมกันเลย พระพุทธประวัติพระเวสสันดรพระเจ้าสิบชาติ นี่อยู่ในโมเมนต์โบสถ์นั้นนี่
เดี๋ยวพาดูหน่อยตรงนี้เขาเรียกอะไร
ตรงนี้เขาเรียกว่า หัวใจของอุโบสถคือลูกนิมิต ฝังลูกนิมิตหัวใจลูกอุโบสถ ใครอยากจะทำบุญใครอยากจะนำปัจจัยใส่ก็ใส่ในหลุมลูกนิมิต ไม่ใช่ปูนหินสดๆแกะหิน ไม่ต้องกันยึกยัก
ก็อยากให้ท่านโฆษกแนะนำเป็นภาษาเขมร เนี่ยพูดว่า
อ๋อนี่พระพุทธรูปนี้ដើម្បីយកថ្មដុំសុទ្ធៗណាថ្មដុំសុទ្ធៗដើម្បីយើងមកជ្រៀកមកធ្វើរូបព្រះសង្ឃ ดูจะរូបព្រះយើងរូបព្រះ
จะ
មានតែថ្មទាំងអស់មានតែថ្មមកនេះកែវអានេះថ្មដែរប៉ុន្តែគេរៀបកែវ
พระแก้ว
កែវพระแก้ว
พระ
มันเกิดថ្ម
วัดบ้านเราก็เรียกพระแก้วใช่ไหม
พระแก้ว เป็นพระแก้ว
แล้วทางโน้นน่ะ
อันนี้ก็เป็นพระนั่งสมาธิตามปกติสมาธินี่มีแต่แกรนิตมีแต่หิน หินล้วนๆเลยเนี่ย
ครับ
หินล้วนๆ
ก็อยากให้ท่าน
นั่น
แนะนำเป็นภาษากัมพูชาบ้างอะไรบ้างจะได้แฟนเพลงเข้ามาดูกันครับ นี่พาเดินเดินนิด
นี่ก็เป็นព្រះវិហារធំនៅក្នុងខេត្តបាត់ដំបង នៅខេត្តភូមិពវលយើងនេះព្រះធំ
อืม
ធំមុនគេว่าវិហារនេះធំជាងគេโบสถ์เรานี่มันหลังใหญ่ใหญ่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดพระตะบอง
โอ้โห
ใหญ่ที่สุดในเขตจังหวัดพระตะบอง
ใหญ่ที่สุดแล้วครับ
ใหญ่ที่สุดเลย ในเฉพาะในเขตจังหวัดพระตะบอง ตำบลประสงค์อำเภอบวิน
จังหวัด
เขต จังหวัดเขตพระตะบอง
ครับ
นั่นไง จังหวัดพระตะบองใหญ่ที่สุด
ครับ
โพละ
นี่แหละครับคือท่านผู้นำทีมงานของเรา เป็นทั้งโฆษก เป็นทั้งไกด์ แนะนำให้แฟนๆ ของเราได้รู้ว่าสิ่งที่บริเวณตรงนี้
แต่ละสถานที่ ครับ แต่ละจุด
ครับ
มันก็แตกต่างกันไป แต่จุดประสงค์อันเดียวกัน
ครับ ประเพณีบางทีอาจจะ
ประเพณีมันแตกต่างกัน
แม้แต่ภาษา
แม้แต่ภาษา
ครับ
อันนี้ภาษาญ้อ ภาษาไทย ลาว อีสาน ได้หมด
ก็คือเป็นงานฝังทองเนาะ
งาน 80 งานประเพณี เขาเรียกว่างานตัดหวายลูกนิมิต
เดี๋ยววันนี้ เราจะได้พบกับเจ้าของนะครับ เจ้าของเพจชื่อดังนะครับ สังคมยอดนิยม นี่ครับ นี่คือตัวจริงเสียงจริงของพี่สังคมยอดนิยมครับ เป็น
กันตรึม ร๊อคอ๊อเยาะ
กันตรึม ร๊อคอ๊อเยาะครับ จากที่เคยโด่งดังในอดีตเมื่อสมัยประมาณสัก
ครับ
กี่
25 30 ปี
30 ปีครับ 30 ปี ประมาณ 27 ปีอย่างต่ำนะครับ
ตามจริง ขมาดเมนขแมร์นะ ขมาดเมนขแมร์ ขมาดตะกอลเลียว ผมเป็นคนอีสานใต้แต่เขมร
แต่ชอบทำนองภาษา
ครับ ส่วนมากคือเพลงที่ร้องมาคือแต่งเองร้องเองทุกชุดทุกอัลบั้มครับ
โอเค
เช่นเห็นแล้วอย่ากอด เจ็ดทรมาน เนียงโมปีนา
เจ้าของอัลบั้มนะครับ เจ็ดทรมาน เห็นแล้วอย่ากอด เนียงโมปีนา
แต่ว่าคืนนี้เขา
แล้วก็บทเพลงช้าๆ ที่โดนใจนะครับ คือเพลงเขยหัวหงอกครับ ที่
ก็โด่งดัง
โด่งดังเมื่อประมาณปี
เขยหัวหงอกนี่ช่วงที่ผมมาบันทึกแผ่นเสียงให้กับอาร์สยาม แล้วก็คงประมาณสัก 18 ปีได้
ประมาณ 18 ปีนะครับ เขยหัวหงอกจากบริษัทอาร์สยามนะครับ ที่บันทึกแผ่นเสียงไว้
18 ปีถึง 20 ปี
18 ถึง 20 ปีครับ เป็นบทเพลงที่มีความหมายว่าจากอดีตที่เคยชอบกับแม่ผู้หญิงคนนี้อยู่ แต่ปรากฏว่าแม่เขาไปได้ผัว ก็เลยมาตกมาที่มาสนใจลูกสาวต่อ
ใช่ ใช่
ก็เลยกลายเป็นว่าแม่เคยเป็นแฟนเก่า
ครับ ก็เลยกลายเป็นแบบว่า อดีตคือแม่แฟนเราเนี่ย เคยเป็นแฟนเรามาก่อน ทีนี้ก็คือไม่สมหวัง สมหวังก็เขาวิ่งตามผู้ชายคนอื่น ทีนี้เราก็ไม่เคยแต่งงานใคร ผลสุดท้ายเรามาเจอกับลูกสาว
ลูกสาวคนนี้อีกทีหนึ่ง
ลูกสาวของผู้หญิงคนนี้
เขาเรียกว่า
ก็เลยมาได้กับลูกสาว
ได้กับลูกสาว
บุพเพสันนิวาส
ก็กลายเป็นที่มาที่ไปของคำว่าเขยหัวหงอก หรือว่าง่ายๆ คือเขยเฒ่านะครับ
เขยเฒ่า
ครับ วันนี้ขอขอบคุณมากๆ เดี๋ยวยืนเข้ามาใกล้ๆ ก็เนี่ยถ่ายวิดีโอกันเนี่ยมา นี่ฝากน้องหวานด้วย
น้องน้ำหวานนะครับ
คือ ส.บันเทิงศิลป์
เรวดี ศรีนครนะครับ คนนี้ แล้วก็นี่อาจารย์ใหญ่ครับ จากทุ่งกระบินนะครับ ส.บันเทิงศิลป์ แล้วก็นี่พี่สังคมยอดนิยมครับ แล้วก็นี่อาจารย์ดีเจจาก
โฆษกจากประเทศไทย
โฆษกจากประเทศไทยนะครับ ที่ให้ความอนุเคราะห์กับทีมงาน ส.บันเทิงศิลป์และร๊อคอ๊อเยาะนะครับ
ไปทางโน้นหน่อย